มีฟิลเตอร์ป่ะเนี่ย
มีใช่ไหมไม่รู้
โอ้โหมองไม่เห็นหน้าตัวเอง
มีแหละ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไลฟ์อยู่
อ้าวไลฟ์
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเจเจ
<laughs> ก่อนเดอกัด เซอร์แมท
ใช่ครับตอนนี้อยู่บนความสูง
เท่าไหร่เนี่ย โอ้สายตาสั้นมองไม่เห็น
อยู่บนความสูงเท่าไหร่ไม่รู้
อยู่ตรงนั้นอะ
น่าจะเลย187ความสูง จากภาคพื้น
3,089
นะ3,089หรอ ชัวร์ปะเนี่ย ก็ตอนนี้นะครับอากาศก็ เย็น เย็นใจอ่ะใช้คำว่าเย็นใจไม่หนาว เราเหมือนแบบเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองหนาวอยู่แล้ว ทุกคนทำอะไรอยู่ครับ เราแบบเราเอาบรรยากาศมาฝาก เดี๋ยวเอาคนออกก่อนแป๊บนึงนะ หนีเที่ยวใช่แล้ว ดูร้อนๆใช่ครับ คือแสงแดดมันค่อนข้างจะแรงไง เล่นสกีหรือยัง ไม่น่านะครับเพราะว่าเดินยัง จะไม่ไหวอยู่เลยตอนนี้ วันนี้ เราจะมา <laughs> เรามาทำไมเนี่ย เราว่างเพราะว่า เราห่างหายจาก อินสตาแกรมเราไปประมาณ วันสองวันนะครับเพราะว่า เราพักผ่อน อย่างเต็มที่ นะครับว่าเป็นยังไง เราไปหาที่นั่งก่อน เดี๋ยวเราจะได้ถ่าย วิวให้ทุกคนได้ดู ฮ่าฮ่าโอช How to บุ๋มกล้องหลัง เฮ้ย เดี๋ยวเรากลับไปหาผู้ปกครองก่อน เผื่อเขาจะคิดถึง ขอบคุณสำหรับหมวกนะครับ หมวกน่ารักมาก มาทีมนี้จริงๆไม่มีหมวกเลย แย่เลยอ่ะ
แย่เลยทั้งที่เราเป็นคนดี
แย่เลยอ่ะ ดูแย่ไปเลย
สู้ ไม่น่าเลยเขาวหลังปล่อยนะ
ทำไรถ่ายรูปเหรอ
Sister Check ไปได้ เสร็จแล้ว
ทำไม
Sister Check เย้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอตัวไป ทานข้าวแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะทุกคน เจอกันที่ประเทศไทยครับ